ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในครั้งนี้ ขอส่งให้แม่พระธรณี ขอให้แม่พระธรณีจงส่งให้ คุณบิดามารดาทั้งหลาย คุณอุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ญาติโกโหติกาทั้งหลาย ขอส่งให้ ผู้มีหน้าที่รักษาหน้าที่อยู่ในนรก และสัตว์นรกทุกรูปทุกนาม ขอส่งให้ เปรต อสุรกาย สัมภเวสี รวมถึงผีไม่มีญาติทุกภพทุกภูมิ ขอส่งให้เทวดาที่ลงมารักษาพระพุทธศาสนา 84,000 ล้านโกฏิองค์ ขอส่งให้ผู้ที่มีหน้าที่รักษาหน้าที่อยู่ในภูมิทั้งสาม ทุกชั้น สวรรค์ เทพ พรหม ขอส่งให้ผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ในหมื่นจักรวาล แสนโกฏิจักรวาล อนันตจักรวาล และ10โลกธาตุ ให้เขามีความสุขทุกทิวาราตรี และขอให้เขาถึงซึ่งพระนิพพานด้วยเทอญ ขอให้ข้าพเจ้า ปฏิบัติธรรม รู้ธรรม เห็นธรรม บรรลุถึงซึ่งมรรคผลนิพพาน ภายในปัจจุบันชาติ และอนาคตกาลเบื้องหน้าด้วยเทอญ ดอกจัน ในกรณีที่จะแผ่บุญให้ใครเป็นพิเศษ แบบเจาะจง ให้เราเอ่ยชื่อนามสกุล หรือนึกถึงหน้าคนที่เราจะแผ่บุญให้